สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องสาระไม่มีจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งจดทะเบียนใหม่ครับ มีหลายคำถามที่ถามกันเข้ามามากเลยว่าอะไรคือการแจ้งจดทะเบียนใหม่ คือผมจะแบ่งคำถามออกเป็น 3 หัวข้อนะครับ 1 คือรถขาดต่อกี่ปีถึงจะต้องแจ้งจดทะเบียนใหม่ 2 คือ แจ้งจดทะเบียนใหม่คืออะไร แล้วก็ 3 คือ ขั้นตอนการแจ้งจดทะเบียนใหม่ทำอย่างไรบ้างครับ คำถามที่1ครับที่ถามกันมามากว่ารถขาดต่อกี่ปีถึงจะแจ้งจดทะเบียนใหม่คำถามนี้ตอบได้เลยว่าขาดต่อ 3 ปีนะครับ นับจากวันที่เราจดทะเบียน พอเราขาดต่อ 3 ปีครบกำหนดปุ๊บมันจะระงับทะเบียนของเราในระบบนะครับ หมายเลขทะเบียนของเราตอนนี้สมมุติเป็นรถคันนี้นะครับ ทะเบียน ตัวนี้อักษรนี้เลขนี้คือในระบบไม่มีแล้ว อันนี้คือเขาเรียกว่าทะเบียนถูกระงับนะครับ ในส่วนคำถามที่ 2 คือ แจ้งจดทะเบียนคืออะไร การแจ้งจดทะเบียนคือในประเทศไทยเวลาเราจะใช้รถทุกคัน เวลาเราไปซื้อรถหรือจะใช้ยานพาหนะรถทุกคันจะต้องมีทะเบียน รถทุกคันต้องมีทะเบียนถึงจะต้องเอารถเข้าไปแจ้งจดทะเบียนรถถึงต้องมีเลขคัสซีเลขเครื่อง ป้ายทะเบียนรถทำไมถึงต้องมีนี่คือเหตุผลที่ว่าต้องไปแจ้งจดทะเบียนนะครับ แจ้งจดทะเบียนก็จะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเก่ารถใหม่ ก็ สามารถแจ้งจดทะเบียนได้ครับ ซื้อรถใหม่คือในระหว่างที่คุณรอรับรถก็คือทางร้านเขาเอาไปจดทะเบียนให้คุณอยู่นะครับ คุณก็จะได้เป็นเล่มตัวนี้มานี่ความหมายของเขาว่าแจ้งจดทะเบียน ส่วนขั้นตอนของการแจ้งจดทะเบียนครับ ขั้นตอนของการแจ้งจดทะเบียนจะแยกเป็น 2 ขั้นตอน ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่อยู่ในจังหวัดตัวเอง ป้ายทะเบียนที่เราอาศัยอยู่ ก็สามารถนำรถเข้าไปแจ้งจดทะเบียนได้เลยในวันนั้น แต่ถ้าเกิดว่า อยู่คนละจังหวัดก็ต้องแจ้งย้ายปลายทางมาก่อนครับ ก็เหมือนกันกับโอนย้ายครับ ก็จะต้องบวกแจ้งย้ายปลายทางมาก่อนนะครับ ส่วน ขั้นตอนการไปแจ้งจดทะเบียนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราเตรียมเอกสารไปก่อน 1ก็จะมี แบบคำขอจดทะเบียนรถ นะครับตัวนี้ไปหา search ดูในเน็ตได้ไปขอที่ขนส่งได้ อันนี้แบบคำขอรถแล้วก็ จะมีแบบคำขออื่น เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น แบบคำขออื่นในกรณีที่อันนี้คือกรณีที่จดในจังหวัดนะครับ ไม่มีย้ายเราก็จะใช้แผ่นคำขออื่นเขียนว่า ขอจ่ายระงับ ภาษีทะเบียนแล้วเราสามารถไปดูได้ที่ขนส่งครับ แต่จะบอกคร่าวๆว่าหนึ่งคือไปจ่ายระงับทะเบียนก่อนจ่ายระงับภาษี ก็จะมีเอกสาร แบบคำขออื่น คำขอจดทะเบียนรถ บัตรประชาชนเจ้าของรถ ถ้าไม่ได้ไปก็มอบอำนาจให้กับผู้ที่จะไปนะครับ แล้วก็สมุดคู่มือทะเบียนรถเล่มสีเขียวตัวนี้ อันนี้คือแจ้งจดภายในจังหวัด ถ้าเกิดว่ามีย้ายก็ทำเรื่องโอนย้ายสามารถไปดูคลิปก่อนหน้าได้ครับในการโอนย้าย ส่วนคราวนี้ เราได้เอกสารเสร็จแล้วเราไปที่ขนส่งนะครับ เราก็จะไป จ่ายระงับภาษีก่อน เรายื่นเอกสารไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ขนส่งเขาจะให้เราจ่ายระงับภาษี จ่ายระงับภาษีก็จะมีค่าภาษีย้อนหลัง 3 ปี ปีละ 100 บาทก็จะเป็น 300 บาท 300 บาทพร้อมกับค่าปรับไม่นำแผ่นป้ายส่งคืนภายใน 60 วันอีก 200 บาท แล้วก็ ค่าปรับยิบย่อยของภาษีเราเดือนละ100 ละบาทเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 572 บาทนะครับ อันนี้คือจ่ายระงับภาษีก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ขนส่งเขาก็จะ คืนเอกสารมาให้เรา หลังจากนั้นเราก็ นำรถเข้าไป ตรวจสภาพที่ฝ่ายตรวจสภาพนะครับ ฝ่ายตรวจสภาพเขาก็จะมาลง ด้านหลังของเอกสารแผ่นนี้ว่ารถคันนี้สีนี้ทำการจดเลขทะเบียนนี้นี้นี้มาจดทะเบียนใหม่ทำเป็นสีอะไร ในการจดทะเบียนใหม่นี้ ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนสีรถนี้ สามารถเปลี่ยนสีได้เลย เปลี่ยนก่อนที่จะไปจดทะเบียนใหม่นะครับ คือเดิมเป็นสีแดง ทะเบียนเราขาดแล้ว แล้วเราอยากจะไปจดทะเบียนใหม่ เราไปทำสีน้ำเงินปุ๊บเราเขียนลงใน ใบแจ้งจดทะเบียนใหม่ได้เลยว่ารถคันนี้เป็นสีน้ำเงิน ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งก็จะ พิมพ์ในสมุดทะเบียนรถว่ารถคันนี้เป็นสีน้ำเงินให้เลย เราไม่ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีให้เสียเวลานะครับ ในกรณีที่เราแจ้งจดทะเบียนใหม่ ส่วน คราวนี้ เราไปที่ฝ่ายตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายตรวจสภาพก็จะเซ็นลอกลายอะไรทุกอย่างให้เราเขาจะส่งเอกสารนี้กลับมาให้ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ฝ่ายทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ฝ่ายทะเบียนจ่ายค่าภาษีย้อนหลัง และนำเอกสารไปที่ฝ่ายตรวจสภาพ และนำรถเข้าตรวจสภาพ หลังจากนั้นนำเอกสารจากฝ่ายตรวจสภาพกลับมาที่ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายทะเบียนก็จะ คิดค่าบริการให้เรานะครับ คือก็จะได้ตัวนี้มา จะมีค่าคำขอ 10 บาท ค่าตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ 10 บาท ค่าแผ่นป้ายทะเบียนรถรับปกติ 100 บาท ค่าธรรมเนียมอื่นๆ อันนี้คือโอนย้ายมีย้ายมาด้วยก็บวก 20 ถ้าไม่มีย้ายก็ไม่ต้องบวกครับ แล้วก็สมุดคู่มือทะเบียนรถ 100 ค่าภาษีรถอีก 100 บาท เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 320 บาท 340 บาทนะครับ อยู่ราวๆนี้ 2 อย่างนี้ก็คือ เป็นการแจ้งจดทะเบียนใหม่ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่า รอรับป้ายภายในวันที่เท่าไหร่เขาก็จะนัดเรานะครับ ถ้าเกิดป้ายทะเบียนมีขนส่งที่ขนส่งมีอยู่แล้วก็สามารถเซ็นรับป้ายแล้วก็นำป้ายภาษีและป้ายทะเบียนติดรถกลับบ้านได้เลย หรือถ้าเกิดว่าที่ขนส่งเขาไม่มีป้ายเขาก็จะให้ตัวนี้มาให้คุณใช้แทนป้ายทะเบียนก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรไว้ติดต่อ แล้วก็วันถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการจดทะเบียนใหม่ครับ ก็คือจะเบ็ดเสร็จแล้วหลายคนถามว่าสรุปแล้วเสียเงินกี่บาท 570 บวก 340 บาทก็ประมาณ 900 กว่าบาท ก็ไม่ถึงพันนะครับในการแจ้งจดทะเบียนใหม่ ส่วนเอกสารก็ไปหาดูแบบฟอร์มได้ที่ขนส่งง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะไปทำเองจดทะเบียนใหม่เอง ก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะพิจารณาแล้วก็ไปทำเองได้ครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาระไม่มีของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในข้างหน้าเรามาแบ่งปันความรู้ให้อีกครับขอบคุณครับ